ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ ขอสักเจ็ดไลค์ก็ดีใจมากแล้วค่ะ ถ้ากด subscribe ด้วยจะปลื้มใจมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เรื่องที่หนึ่ง อย่าหวังอะไรจากสิ่งที่ไม่ได้ลงมือทำ เมล็ดพันธุ์แห่งความขี้เกียจ ในอารามสงบที่ตั้งอยู่ท่ามกลางขุนเขาเขียวขจี มีหลวงจีนชรา ผู้มีดวงตา เปี่ยมเมตตา นามว่า หลวงพ่อจริง และเณรน้อย ผู้มีนิสัยเกียจคร้าน นามว่า เสี่ยวหลาน อาศัยอยู่ด้วยกัน เสี่ยวหลานเป็นเณรที่ฉลาด แต่เขามักจะหลีกเลี่ยงงานทุกอย่างที่ได้รับมอบหมาย เขามักจะอ้างว่าเหนื่อย หรือรอให้ผู้อื่นทำแทน วันหนึ่งหลวงพ่อจริง มอบเมล็ดพันธุ์ดอกไม้งามสองชนิดให้กับเสี่ยวหลาน เสี่ยวหลานเอ๋ยจงนำเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ไปปลูก และดูแลมันอย่างดี แล้วเราจะมาดูกันว่า ดอกไม้ชนิดใดจะงดงามกว่ากัน เสี่ยวหลานรับเมล็ดพันธุ์มาด้วยความไม่ใส่ใจนัก เขาวางเมล็ดพันธุ์หนึ่งไว้บนโต๊ะ และนำอีกเมล็ดพันธุ์หนึ่งไปวางไว้ในกระถางดินโดยไม่ได้กลบดิน แล้วเขาก็กลับไปนอนเล่นปล่อยให้เมล็ดพันธุ์ทั้งสองอยู่ที่เดิม โดยไม่ดูแล หลายวันผ่านไปหลวงพ่อจริงกลับมาถามถึงเมล็ดพันธุ์ทั้งสอง เสี่ยวหลานเอ๋ยต้นไม้ของเจ้าเติบโตไปถึงไหนแล้ว เสี่ยวหลานรีบไปดูเมล็ดพันธุ์ที่วางอยู่บนโต๊ะ มันยังคงเป็นเพียงเมล็ดเล็กๆเหมือนเดิม ส่วนเมล็ดพันธุ์ในกระถางก็ยังคงอยู่บนผิวดิน ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้น เอ่อ ท่านอาจารย์ ขอรับมันยังไม่โตเลย ขอรับ เสี่ยวหลานตอบด้วยความรู้สึกผิดเล็กน้อย หลวงพ่อจริง มองไปยังเมล็ดพันธุ์ทั้งสอง ด้วยสายตาที่ลึกซึ้ง เจ้าได้ลงมือทำอะไรกับเมล็ดพันธุ์เหล่านี้บ้างหรือไม่ เสี่ยวหลาน เสี่ยวหลานก้มหน้าเล็กน้อย เออ กระผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ขอรับท่านอาจารย์ กระผมคิดว่าเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ หลวงพ่อจริงพยักหน้าอย่างเข้าใจ แล้วพาลูกเณรน้อย เดินไปยังอีกมุมหนึ่งของอาราม ที่นั่นมีกระถางดินวางเรียงราย ภายในกระถางมีต้นอ่อนของดอกไม้สองชนิดกำลังแตกใบเขียวสดใส เสี่ยวหลานดูต้นไม้เหล่านี้สิ หลวงพ่อจริงกล่าว เมล็ดพันธุ์เหล่านี้เป็นชนิดเดียวกันกับที่ข้ามอบให้เจ้า แต่ดูการเติบโตของมันสิ เสี่ยวหลานมองต้นอ่อนด้วยความสงสัย ทำไมมันถึงเติบโตได้เล่าขอรับ ในเมื่อกระผมยังไม่ได้ทำอะไรกับเมล็ดของกระผมเลย เพราะมีคนอื่นลงมือทำแทนเจ้ายังไงล่ะ หลวงพ่อจริงตอบด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย มีเณรอีกรูปหนึ่งที่ได้รับมอบหมายเมล็ดพันธุ์เช่นเดียวกับเจ้า แต่เขาตั้งใจนำเมล็ดไปปลูกกลบดินรดน้ำและดูแลมันทุกวัน เขาลงมือทำในสิ่งที่ควรทำเมล็ดพันธุ์จึงเติบโตงอกงามหลวงพ่อจริงชี้ไปยังเมล็ดพันธุ์ที่วางอยู่บนโต๊ะของเสี่ยวหลาน ส่วนเมล็ดพันธุ์ที่เจ้าปล่อยทิ้งไว้บนโต๊ะ และเมล็ดที่เจ้าวางไว้บนดิน โดยไม่ดูแล มันก็ยังคงเป็นเช่นเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ เพราะไม่มีใครลงมือทำอะไรกับมันเลย เจ้าเห็นความแตกต่างแล้วใช่หรือไม่ เสี่ยวหลาน ความแตกต่างระหว่างการลงมือทำกับการปล่อยปละละเลย หลวงพ่อจริงนั่งลงข้างๆกระถางต้นอ่อน มองดูใบสีเขียวที่ไหวตามลมเบาๆ เสี่ยวหลานเอ๋ย เจ้าปรารถนาที่จะเห็นดอกไม้งามบานสะพรั่งหรือไม่ เสี่ยวหลานพยักหน้าอย่างกระตือรือร้น ขอรับท่านอาจารย์กระผมอยากเห็นดอกไม้สวยๆ แล้วเจ้าคิดว่าดอกไม้งามจะเบ่งบานจากเมล็ดพันธุ์ที่ถูกวางทิ้งไว้เฉยๆได้หรือไม่ หลวงพ่อจริงถามด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่แฝงด้วยความหมาย เสี่ยวหลานส่ายหน้าอย่างเข้าใจ ไม่ได้ขอรับท่านอาจารย์ ถ้าไม่ปลูกไม่ดูแล มันก็ไม่มีทางออกดอก นั่นแหละ คือสิ่งที่ข้าต้องการจะสอนเจ้า หลวงพ่อจริง กล่าว ความหวังและความปรารถนาเป็นสิ่งที่ดี แต่หากปราศจากการลงมือทำความหวังนั้นก็เป็นเพียงภาพลวงตา เจ้าอย่าหวังในสิ่งที่เจ้าไม่ได้ลงมือทำ เจ้าอยากมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด เจ้าก็ต้องลงมือศึกษาเล่าเรียน เจ้าอยากมีร่างกายที่แข็งแรง เจ้าก็ต้องลงมือออกกำลังกาย เจ้าอยากเป็นที่รักใคร่ของผู้อื่น เจ้าก็ต้องลงมือทำดีต่อพวกเขา หลวงพ่อจริงลุกขึ้นยืน ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนเป็นไปตามเหตุและผล หากเจ้าต้องการผลลัพธ์ที่ดี เจ้าก็ต้องลงมือสร้างเหตุที่ดีก่อน อย่าเพียงแค่นั่งรอคอย หรือหวังลมลมแล้งแล้งเสี่ยวหลานเริ่มรู้สึกถึงความจริงในคำสอนของหลวงพ่อจริง เขาเคยแต่หวังว่าตนเองจะเป็นเณรที่เก่งกาจ แต่ไม่เคยลงมือทำอย่างจริงจังเพื่อให้ความหวังนั้นเป็นจริง เสี่ยวหลานกลับไปยังกุฏิของตนด้วยความคิดที่เปลี่ยนไป เขามองเมล็ดพันธุ์ที่วางอยู่บนโต๊ะด้วยความรู้สึกสำนึกผิด เขาหยิบเมล็ดพันธุ์นั้นขึ้นมาอย่างระมัดระวัง แล้วเดินไปยังกระถางดินที่ว่างเปล่าอีกใบหนึ่ง ครั้งนี้เสี่ยวหลานตั้งใจขุดดินกลบเมล็ดพันธุ์รดน้ำและนำกระถางไปวางไว้ในที่ที่มีแสงแดดส่องถึง เขาเฝ้ามองดินด้วยความหวังว่าจะได้เห็นต้นอ่อนเล็กๆงอกขึ้นมา ในขณะเดียวกัน เขาก็เริ่มใส่ใจกับการปฏิบัติธรรมมากขึ้น เขาตั้งใจสวดมนต์ทำสมาธิและช่วยเหลือหลวงจีนในวัดด้วยความเต็มใจ เขาเลิกผัดวันประกันพรุ่งและลงมือทำทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายอย่างสุดความสามารถหลวงพ่อจริงสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเสี่ยวหลาน เณรน้อยเริ่มมีความกระตือรือร้น มีความรับผิดชอบและมีความอดทนมากขึ้น เขามักจะเห็นเสี่ยวหลานดูแลต้นอ่อนในกระถางอย่างเอาใจใส่ รดน้ำพรวนดิน และคอยสังเกตการเติบโตของมันทุกวัน เป็นอย่างไรบ้าง เสี่ยวหลานต้นไม้ของเจ้าเติบโตบ้างแล้วหรือไม่ หลวงพ่อจริงถามด้วยรอยยิ้ม เสี่ยวหลานยิ้มอย่างมีความสุข เริ่มมีต้นอ่อนเล็กๆงอกขึ้นมาแล้ว ขอรับท่านอาจารย์ มันอาจจะยังไม่สวยงามเท่าต้นอื่น แต่กระผมจะดูแลมันให้ดีที่สุด นั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญ หลวงพ่อจริงกล่าว การลงมือทำอย่างต่อเนื่อง แม้จะเห็นผลช้า แต่ในที่สุดก็จะนำมาซึ่งความงอกงาม หลายเดือนผ่านไปต้นอ่อนของเสี่ยวหลานค่อยๆเติบโตขึ้น มันอาจจะไม่สูงใหญ่เท่าต้นอื่นๆในอาราม แต่ก็แข็งแรง และมีดอกตูมเล็กๆ ปรากฏให้เห็นเสี่ยวหลานดูแลมันอย่างดีที่สุด ราวกับว่ามันเป็นสิ่งเตือนใจถึงบทเรียนที่เขาได้รับ ในขณะเดียวกัน การปฏิบัติธรรมของเสี่ยวหลาน จิตใจของเขาสงบและมีสมาธิมากขึ้น ความรู้และความเข้าใจในธรรมะก็เพิ่มพูนขึ้นจากการศึกษาและการลงมือปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ หลวงพ่อจริงและหลวงจีนรูปอื่นๆ ต่างชื่นชมในความเปลี่ยนแปลงของเขา วันหนึ่ง ดอกไม้ของเสี่ยวหลานก็เบ่งบาน มันเป็นดอกไม้ที่มีสีสันสดใส และมีกลิ่นหอมอ่อนๆ แม้จะไม่โดดเด่นเท่าดอกไม้อื่นๆในสวน แต่สำหรับเสี่ยวหลานแล้ว มันคือดอกไม้ที่สวยงามที่สุด เพราะมันเป็นผลลัพธ์จากการลงมือทำและความเพียรพยายามของเขาเอง หลวงพ่อจริงมองดอกไม้ของเสี่ยวหลานด้วยความเมตตา เจ้าเห็นแล้วใช่หรือไม่ เสี่ยวหลานความงดงามไม่ได้มาจากความหวังลมๆ แล้งๆ แต่มาจากการลงมือปลูกและดูแลอย่างแท้จริง เช่นเดียวกับทุกสิ่งในชีวิต หากเจ้าปรารถนาสิ่งใดจงลงมือทำด้วยความตั้งใจจริง อย่าหวังอะไรจากสิ่งที่ไม่ได้ลงมือทำ และผลลัพธ์ที่ได้จากการกระทำของเจ้าเองนั้น ย่อมมีคุณค่าและความหมายที่สุด เสี่ยวหลานพนมมือรับคำสอนของหลวงพ่อจริง เขาเข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วว่า ความสำเร็จและความงดงามไม่ได้เกิดขึ้นจากความปรารถนาเพียงอย่างเดียว แต่ต้องมาจากการลงมือทำอย่างต่อเนื่องและอดทน และผลลัพธ์ที่ได้นั้นจะนำมาซึ่งความภาคภูมิใจและความสุขที่แท้จริง เรื่องที่สอง ผิดน้อยผิดมากไม่สำคัญเท่ากับสำนึกผิด ความผิดพลาดของเณรน้อยสองรูป ในอารามบนเขาสูง มีหลวงจีนชรา ผู้มีดวงตาที่เต็มไปด้วยความเมตตา นามว่าหลวงพ่อกวง และเณรน้อยสองรูปที่มีนิสัยแตกต่างกัน รูปหนึ่งชื่อ เสี่ยวหมิง เป็นเณรที่ค่อนข้างซุกซน และมักก่อเรื่องผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอยู่เสมอ ส่วนอีกรูปหนึ่งชื่อ ต้าเว่ย เป็นเณรที่เงียบขรึม และไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แต่ครั้งหนึ่งเขาได้ก่อความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สร้างความเสียหายให้กับอาราม วันหนึ่ง เสี่ยวหมิงซุกซน จนทำแจกันดอกไม้ที่หลวงพ่อกวงรักมาก แตกเสียหาย เขาตกใจมาก แต่ก็รีบเก็บเศษแจกัน และพยายามซ่อนมันไว้ ด้วยความกลัวว่าจะถูกตำหนิ ในวันเดียวกันนั้นเอง ต้าเว่ยด้วยความประมาท ได้จุดไฟเผาใบไม้แห้งใกล้กับโรงครัว ทำให้เกิดไฟลุกลามเล็กน้อย โชคดีที่หลวงจีนรูปอื่นมาช่วยดับไว้ได้ทัน แต่ก็สร้างความตกใจและความวุ่นวายไปทั่วอาราม เมื่อหลวงพ่อกวงทราบเรื่องราวท่านเรียกเณรน้อยทั้งสองมาพบ เมื่อเณรน้อยทั้งสองมาพร้อมกัน หลวงพ่อกวงมองพวกเขาด้วยสายตาที่สงบ แต่แฝงด้วยความเมตตา ท่านไม่ได้แสดงท่าทีโกรธเคือง แต่กลับรอให้เณรน้อยทั้งสองได้พูดในสิ่งที่อยู่ในใจ เสี่ยวหมิงก้มหน้าด้วยความรู้สึกผิด เขาค่อยๆสารภาพเรื่องที่ทำแจกันแตก และยอมรับว่าที่เขาพยายามซ่อนเพราะกลัวการลงโทษ ส่วนต้าเว่ยยืนตัวตรงแต่ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสำนึกผิดอย่างแท้จริง เขาเล่าถึงความประมาทของตนเองที่เกือบทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่ออาราม น้ำเสียงของเขาแสดงถึงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อสิ่งที่ได้กระทำลงไป หลวงพ่อกวง ฟังเณรน้อยทั้งสองอย่างตั้งใจ ไม่ได้ขัดจังหวะหรือแสดงความคิดเห็นใดๆ จนกระทั่งพวกเขาเล่าจบ เมื่อทุกอย่างเงียบลง หลวงพ่อกวงก็เริ่มกล่าวด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล ความผิดพลาดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดเล็กน้อย หรือความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่ขนาดของความผิดพลาด แต่อยู่ที่การยอมรับและการสำนึกผิดจากใจจริง ผิดน้อยผิดมากไม่สำคัญ เท่ากับสำนึกผิด หลวงพ่อกวงหันไปมองเสี่ยวหมิง เสี่ยวหมิงความผิดของเจ้าคือการทำของเสียหาย และการไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริง เจ้ากลัวการถูกตำหนิ จนเลือกที่จะซ่อนความผิด ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง การยอมรับผิดในสิ่งที่ตนเองกระทำ แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย ก็เป็นการแสดงความซื่อสัตย์และความกล้าหาญ จากนั้นหลวงพ่อกวงก็หันไปมองต้าเว่ย ต้าเว่ยความผิดของเจ้าคือความประมาท ซึ่งเกือบนำมาซึ่งความเสียหายที่ใหญ่หลวง แต่สิ่งที่ข้าเห็นในตัวเจ้าคือความสำนึกผิดอย่างแท้จริง เจ้าไม่ได้พยายามแก้ตัว หรือปัดความรับผิดชอบเจ้าแสดงความเสียใจอย่างแท้จริง ต่อสิ่งที่เจ้าได้กระทำลงไป ความผิดพลาดนั้นผ่านไปแล้วไม่สามารถแก้ไขให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ แต่สิ่งที่พวกเจ้าสามารถควบคุมได้คือการกระทำ หลังจากนั้นการสำนึกผิดอย่างแท้จริง เป็นการยอมรับความผิดพลาดด้วยใจจริง เข้าใจถึงผลกระทบของการกระทำ และตั้งใจที่จะไม่ทำผิดซ้ำอีก หลวงพ่อกวงยกมือขึ้นอย่างช้าๆ ผิดน้อยผิดมากไม่สำคัญ เท่ากับสำนึกผิด การสำนึกผิดที่แท้จริง เป็นการชำระล้างจิตใจ เป็นการเริ่มต้นใหม่บนหนทางที่ถูกต้อง หากเจ้าสำนึกผิดอย่างแท้จริง ความผิดพลาดในอดีตก็จะกลายเป็นบทเรียนที่มีค่า สอนให้เจ้าเติบโตและระมัดระวังยิ่งขึ้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเรียนรู้จากความผิดพลาด และตั้งใจที่จะเป็นคนที่ดีขึ้น การสำนึกผิดด้วยใจจริงนั้นสำคัญยิ่งกว่าการถูกลงโทษ เพราะการลงโทษทางกายอาจทำให้เจ้ากลัว แต่การสำนึกผิดจากใจจะทำให้เจ้าเข้าใจถึงความผิดที่แท้จริง และไม่ต้องการที่จะทำมันอีก หลังจากที่หลวงพ่อกวงกล่าวจบเสี่ยวหมิงรู้สึกละอายใจกับการกระทำของตนเอง เขาก้มลงกราบหลวงพ่อกวง และขอโทษสำหรับความผิดพลาด และการไม่กล้าสารภาพความจริง เขาสัญญาว่าจะมีความซื่อสัตย์และกล้าเผชิญหน้ากับความผิดของตนเองในอนาคต ส่วนต้าเว่ยยังคงแสดงความสำนึกผิดอย่างลึกซึ้ง เขาขออนุญาตหลวงพ่อกวง และหลวงจีนรูปอื่นๆ เพื่อชดเชยความผิดพลาดของตนเอง เขาอาสาที่จะดูแลโรงครัวและบริเวณโดยรอบอย่างระมัดระวังเป็นพิเศษ และตั้งใจที่จะเรียนรู้ถึงความสำคัญของการไม่ประมาท หลวงพ่อกวงพยักหน้าด้วยความเมตตา ท่านกล่าวว่า การชดเชยความผิดเป็นส่วนหนึ่งของการสำนึกผิดที่แท้จริง มันแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด และรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง ท่านมอบหมายให้เสี่ยวหมิงช่วยดูแลดอกไม้ในอารามอย่างใกล้ชิด เพื่อให้เขาได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการดูแลรักษา และให้เขาได้มีโอกาสชดเชยความผิดที่ทำแจกันแตก ด้วยการดูแลดอกไม้ให้งดงาม ทั้งเสี่ยวหมิงและต้าเว่ยต่างตั้งใจที่จะชดเชยความผิดพลาดของตนเอง พวกเขาทำงานอย่างหนักและเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขาเริ่มเข้าใจว่าความผิดพลาดไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว หากพวกเขากล้าที่จะยอมรับสำนึกผิดและเรียนรู้จากมัน เมื่อเวลาผ่านไปเสี่ยวหมิงเติบโตเป็นเณรที่มีความซื่อสัตย์และมีความรับผิดชอบ เขาไม่เคยพยายามปกปิดความผิดพลาดของตนเองอีกเลย และพร้อมที่จะยอมรับผลของการกระทำของตนเองเสมอส่วนต้าเว่ยกลายเป็นเณรที่มีความรอบคอบและระมัดระวัง เขาเรียนรู้ที่จะใส่ใจในทุกรายละเอียด และไม่ประมาทในการกระทำใดๆ หลวงพ่อกวงมองดูการเติบโตของเณรน้อยทั้งสองด้วยความเมตตา ท่านรู้ว่าความผิดพลาดในอดีตได้กลายเป็นบทเรียนที่มีค่า สอนให้พวกเขาเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้น วันหนึ่ง เสี่ยวหมิงและต้าเว่ยได้สนทนากันถึงเรื่องราวในอดีตพวกเขาเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่สำคัญไม่ได้อยู่ที่ขนาดของความผิดพลาดที่พวกเขาเคยทำ แต่อยู่ที่การสำนึกผิดอย่างแท้จริง และความตั้งใจที่จะแก้ไขและไม่ทำผิดซ้ำอีก พวกเขาเรียนรู้ว่าการสำนึกผิดเป็นการเปิดโอกาสให้ตนเองได้เริ่มต้นใหม่ และเป็นการแสดงความเคารพต่อความผิดพลาดที่ได้เกิดขึ้น การไม่สำนึกผิดต่างหากที่จะทำให้ความผิดพลาดนั้นติดตาม และฉุดรั้งพวกเขาไว้ และเรื่องราวของเณรน้อยทั้งสอง ก็เป็นที่เล่าขานในอาราม เป็นเครื่องเตือนใจให้กับเณรรุ่นหลังว่า ผิดน้อยผิดมาก ไม่สำคัญเท่ากับสำนึกผิด เพราะการสำนึกผิดด้วยใจจริงนั้น คือก้าวแรกของการเติบโต และการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแท้จริง เรื่องที่สอง อย่ารังเกียจความพ่ายแพ้ เพราะมันอาจเป็นกุญแจแห่งชัยชนะ นักดาบผู้พ่ายแพ้ ในสำนักดาบที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง มีนักดาบหนุ่มผู้มีพรสวรรค์ แต่กลับไม่เคยประสบความสำเร็จในการประลองยุทธเลย เขามีนามว่าหลี่เฟย หลี่เฟยฝึกฝนอย่างหนักหน่วง ท่าดาบของเขางดงามและรวดเร็ว แต่เมื่อถึงคราวประลองจริง เขากลับมักจะพ่ายแพ้อย่างน่าเสียดาย หลี่เฟยรู้สึกท้อแท้ และอับอายเขาเริ่มสงสัยในความสามารถของตนเอง และคิดที่จะเลิกล้มความฝันในการเป็นนักดาบผู้ยิ่งใหญ่ เขามักจะหลีกเลี่ยงการประลองและเก็บตัวอยู่คนเดียว ฝึกซ้อมอย่างเงียบๆ ด้วยความรู้สึกสิ้นหวัง อาจารย์ของหลี่เฟย ซึ่งเป็นนักดาบอาวุโส ผู้มีประสบการณ์ มองเห็นความท้อแท้ในแววตาของลูกศิษย์ เขาจึงเรียกหลี่เฟยมาพูดคุย หลี่เฟยเหตุใดเจ้าจึงดูเศร้าสร้อยเช่นนี้ ข้าเห็นเจ้าฝึกฝนอย่างหนัก เหตุใดในการประลองเจ้าจึงไม่สามารถแสดงฝีมือออกมาได้เต็มที่ อาจารย์ถามด้วยความห่วงใย หลี่เฟยถอนหายใจ ท่านอาจารย์กระผมพยายามอย่างเต็มที่แล้ว แต่ทุกครั้งที่ลงประลองกระผมก็ต้องพ่ายแพ้ มันน่าอับอายยิ่งนัก กระผมไม่คู่ควรที่จะเป็นนักดาบ อาจารย์ของหลี่เฟยไม่ได้ตำหนิลูกศิษย์ เขากลับพยักหน้าอย่างเข้าใจ ความพ่ายแพ้ไม่ใช่เรื่องน่าอับอาย หลี่เฟย มันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้และการเติบโต นักดาบผู้ยิ่งใหญ่ทุกคนล้วนเคยผ่านความพ่ายแพ้มานับครั้งไม่ถ้วน แต่กระผมพ่ายแพ้เสมอไปท่านอาจารย์ หลี่เฟยกล่าวด้วยน้ำเสียงท้อแท้ กระผมไม่เคยชนะใครได้เลย นั่นเป็นเพราะเจ้ามองความพ่ายแพ้ผิดไป อาจารย์ตอบอย่างหนักแน่น เจ้ามองมันเป็นจุดจบเป็นความล้มเหลว แต่แท้จริงแล้ว ความพ่ายแพ้อาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำเจ้าไปสู่ชัยชนะ หลี่เฟยมองอาจารย์ด้วยความสงสัย กุญแจแห่งชัยชนะหรือท่านอาจารย์ ใช่แล้ว อาจารย์กล่าวต่อ ทุกครั้งที่เจ้าพ่ายแพ้ เจ้าจะได้รับบทเรียน เจ้าจะเห็นจุดอ่อนของตนเอง เห็นกลยุทธ์ของคู่ต่อสู้ และเข้าใจข้อผิดพลาดที่เจ้าก่อ หากเจ้ารู้จักวิเคราะห์ความพ่ายแพ้เหล่านั้น เรียนรู้จากมัน และนำมาปรับปรุงตนเอง ความพ่ายแพ้ก็จะกลายเป็นครูผู้สอนที่ยอดเยี่ยม แต่หากเจ้าเพียงแค่ท้อแท้และยอมแพ้ เจ้าก็จะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย และความพ่ายแพ้ก็จะยังคงเป็นเพียงความล้มเหลวที่ฉุดรั้งเจ้าไว้ อาจารย์วางมือบนไหล่ของหลี่เฟย จงอย่ารังเกียจความพ่ายแพ้หลี่เฟย จงมองมันด้วยใจที่เปิดกว้าง และใช้มันเป็นบันไดก้าวไปสู่ความสำเร็จ หลี่เฟยเก็บคำแนะนำของอาจารย์ไว้ในใจ เขาเริ่มมองความพ่ายแพ้ครั้งก่อนๆ ในมุมมองใหม่ แทนที่จะรู้สึกท้อแท้ เขากลับนั่งลงวิเคราะห์การประลองแต่ละครั้งอย่างละเอียด เขาจดบันทึกท่าดาบที่คู่ต่อสู้ใช้ จุดที่เขาเสียเปรียบจังหวะที่เขาพลาดพลั้ง และความรู้สึกในขณะที่พ่ายแพ้ เขาพยายามทำความเข้าใจว่าเหตุใดเขาจึงพ่ายแพ้ ไม่ใช่เพียงแค่โทษโชคชะตา หรือความสามารถของคู่ต่อสู้ เขาพบว่ามีรูปแบบบางอย่างในความพ่ายแพ้ของเขา เขามักจะเสียสมาธิเมื่อถูกกดดัน เขาลังเลที่จะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไป และเขามักจะประเมินคู่ต่อสู้ต่ำเกินไปในตอนแรก เมื่อหลี่เฟยเริ่มเข้าใจจุดอ่อนของตนเอง เขาก็ไม่ได้รู้สึกอับอายอีกต่อไป เขากลับรู้สึกตื่นเต้นที่ได้ค้นพบสิ่งที่ต้องปรับปรุง เขามองเห็นความพ่ายแพ้ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นข้อมูลอันล้ำค่าที่จะช่วยให้เขาพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น เขาเริ่มฝึกฝนโดยเน้นไปที่จุดอ่อนเหล่านั้น เขาฝึกการควบคุมสมาธิภายใต้ความกดดัน เขาฝึกการปรับเปลี่ยนท่าดาบและกลยุทธ์อย่างรวดเร็ว และเขาฝึกการวิเคราะห์คู่ต่อสู้ก่อนการประลองอย่างรอบคอบ หลังจากที่หลี่เฟยใช้เวลาฝึกฝนและปรับปรุงตนเองอย่างหนัก เขาก็ตัดสินใจที่จะกลับสู่สังเวียนอีกครั้ง คราวนี้เขามีความรู้สึกที่แตกต่างออกไป เขาไม่ได้ลงประลองด้วยความหวังที่จะชนะเพียงอย่างเดียว แต่เขาลงประลองเพื่อทดสอบสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ และเพื่อดูว่าเขาสามารถนำบทเรียนจากความพ่ายแพ้มาใช้ได้จริงหรือไม่ ในการประลองครั้งแรกหลังจากกลับมา หลี่เฟยยังคงพ่ายแพ้ แต่ความพ่ายแพ้ครั้งนี้แตกต่างออกไป เขาไม่ได้พ่ายแพ้อย่างง่ายดายเหมือนแต่ก่อน เขาสามารถต่อสู้กับคู่ต่อสู้ได้อย่างสูสี และแสดงให้เห็นถึงทักษะที่พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แม้จะพ่ายแพ้ แต่หลี่เฟยกลับไม่รู้สึกท้อแท้ เขารู้สึกว่าเขากำลังก้าวหน้า และเขาสามารถเห็นจุดที่เขาต้องปรับปรุงต่อไปได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ไม่ได้ทำให้เขาล้มเลิก แต่กลับเป็นแรงผลักดันให้เขาฝึกฝนหนักยิ่งขึ้น ในการประลองครั้งต่อๆมาหลี่เฟยเริ่มเก็บเกี่ยวชัยชนะได้บ้าง แม้จะไม่สม่ำเสมอ แต่ทุกครั้งที่เขาชนะมันก็เป็นผลมาจากการวิเคราะห์ความพ่ายแพ้ครั้งก่อนๆ และการนำบทเรียนเหล่านั้นมาปรับใช้ในการต่อสู้ เขากลายเป็นนักดาบที่รอบคอบมีสติ และสามารถปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ได้อย่างชาญฉลาด เพื่อนร่วมสำนักต่างประหลาดใจกับการเปลี่ยนแปลงของหลี่เฟย จากนักดาบที่มักจะพ่ายแพ้ บัดนี้เขากลายเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขาม ในที่สุด หลี่เฟยก็กลายเป็นนักดาบที่ได้รับการยอมรับในสำนักและในวงการยุทธภพ เขาไม่ได้ชนะทุกการประลอง แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ง่ายๆ และทุกครั้งที่พ่ายแพ้ เขาก็จะกลับไปวิเคราะห์และเรียนรู้จากมันเสมอ ชัยชนะที่เขาได้รับไม่ได้มาจากพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่มาจากการไม่รังเกียจความพ่ายแพ้ การมองมันเป็นโอกาสในการเรียนรู้ และการนำบทเรียนเหล่านั้นมาพัฒนาตนเองอย่างไม่หยุดยั้ง หลี่เฟยเข้าใจว่าความพ่ายแพ้ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเส้นทางการเติบโต และบ่อยครั้งมันก็เป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่า หากเราเปิดใจเรียนรู้และไม่ยอมแพ้ต่อมัน เขาได้สอนลูกศิษย์รุ่นหลังในสำนักดาบว่า อย่าหวาดกลัวความพ่ายแพ้ จงโอบกอดมัน เพราะในความพ่ายแพ้นั้นมีเมล็ดพันธุ์แห่งชัยชนะซ่อนอยู่ จงวิเคราะห์ มันเรียนรู้จากมัน และใช้มันเป็นแรงผลักดันให้เจ้าก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่ย่อท้อ และเรื่องราวของหลี่เฟยนักดาบผู้เคยพ่ายแพ้ แต่ไม่เคยรังเกียจความพ่ายแพ้ ก็กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในสำนักดาบ เป็นเครื่องเตือนใจว่า บางครั้ง สิ่งที่ดูเหมือนเป็นอุปสรรคที่เลวร้ายที่สุด อาจกลายเป็นก้าวสำคัญที่นำไปสู่ชัยชนะที่แท้จริงได้ หากเรารู้จักมองมันด้วยมุมมองที่ถูกต้อง
ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้ รบกวนกดไลค์ ขอสักเจ็ดไลค์ก็ดีใจมากแล้วค่ะ ถ้ากด subscribe ด้วยจะปลื้มใจมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ